สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ก็สวัสดีครับมื้อนี้ก็แวะมากาฬสินธุ์อีกแล้วพี่น้องมาบ้านลูกค้าครับเอาสินค้ามาส่งลูกค้าครับมื้อนี้ ก็มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาแวะนะครับ วัดภูสิงห์อีกแล้วครับ พี่น้องก็มื้อนี้ก็สิขึ้นบันไดไปกราบขอพรเพิ่นจักหน่อยครับมาสิ กราบขอพรเพิ่นจักหน่อยครับ พี่น้อง บันไดหกร้อยขั้นนะครับบันไดหกร้อยขั้นนี่พี่น้อง เดี๋ยวสิเข้าขึ้นไปกราบนำกันนะครับ เดี๋ยวจีพามาเบิ่งบรรยากาศนำกันนะครับพี่น้องนะข้างบนนะตอนนี้ก็ผมสิขึ้นบันไดแต่ว่าบ่รู้ว่าสิรอดบ่ครับ หกร้อยขั้นพี่น้อง หกร้อยขั้นนี่แฮะ สูงแฮงครับ อ่าเดี๋ยวสิแวะมาทักทายตอน พ้อกันอยู่ ข้างบนนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวก็สิมีคลิปถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ใกล้แล้วครับตอนนี้ก็แดดครับช่วงแดดประมาณบ่ายๆโมงครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับผม ตอนนี้ก็ ครึ่งทางแล้วครับ ครึ่งทางแล้วครับตอนนี้ เบิ่งพี่น้อง ตอนนี้ครึ่งทางแล้วครับ เบิ่งครับพี่น้อง โอ้ย กินเขาก็อิ่มครับ โอ้ย สู้ๆครับพี่น้อง ใกล้แล้วครับพี่น้อง ใกล้แล้วผมนะ โอ้ ขอนั่งก่อนเด้อครับ เบิ่งครับพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศดีแฮงครับพี่น้อง โอ้ เบิ่งพี่น้อง เห็นบรรยากาศแล้วก็หายเหนื่อยครับ บรรยากาศอยู่ข้างบนนะครับ พี่น้อง ใกล้แล้วครับใกล้สิฮอดแล้ว ครับผม ใกล้แล้วครับพี่น้อง ใกล้แล้วครับ ใกล้สิฮอดแล้ว บรรยากาศอยู่ข้างบนครับ โอ้สูงแฮงพี่น้องหกร้อยขั้น โอ้ฮอดแล้วครับฮอดแล้วฮอดแล้ว นี่ครับ ประตู ยินดีต้อนรับ ผู้พิชิตบันไดสวรรค์หกร้อยห้าสิบสี่ขั้นพี่น้อง ครับผม ก็ตอนนี้ก็อยู่ข้างบนแล้วครับพี่น้อง โอ้มาข้างบนก็หายเหนื่อยครับบรรยากาศดีแฮงครับผม บรรยากาศดีแฮงครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเอาเบิ่งบรรยากาศนำกันครับพี่น้อง